สุกแล้วว้าว น้องจ๋า
กรอบ เบิ่งสิเบิ่งความนุ่มข้างในมันความฉ่ำ ว่า หอมกาแฟพี่น้องจ๋า หอมหอมกลมกล่อม สวัสดีพี่น้องป้องปายที่นะฮักสู่ขู่สู่คนมาพ้อกับสาวตายคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้สาวตายพาพี่พาน้องเขามากินหมูกรอบพี่น้องจ๋าขาหมูอบกรอบ ส้มตำปูพี่น้อง รสแซ่บรสจัดจ้านเอาแครอทใส่พร้อมเฮ็ดให้มันสีสันสวยงามเนาะ หอมจริง ผักชี หมู่เก็บมาฝาก ตำบักหุ่งแซ่บ อันฟ้าฟ้า ผักชีแซ่บแซ่บ สดสด สดสดจากสวน เสียงคิมมี่ <laughs> กาแฟพี่น้องจ๋า นี่อันหลายคนถามมาว่าสาวตายเป็นหยังกินปานใดก็บ่อ้วนแม่นบ่พี่น้องบอกเคล็ดลับ นี่สิบอกกาแฟปันนาชิตาบ่ได้มาขายของเลยพี่น้องจ๋ามาบอกเคล็ดลับดีๆพี่น้องถามมาเนาะหลายคนถามมานี่สไตล์กิน2สูตรนี่แหละสูตร อันนี้อันสูตรกลมกล่อมอันนี้สูตรเข้มข้นนะพี่น้องเนาะเห็นป่ะประมาณเนี่ยยี่ห้อเนี่ยใครสนใจเดี๋ยวสตาร์สิแนบลิงก์เด้อแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะไปสั่งซื้อสั่งดื่มกันได้รับรองว่า ผอมสวยคือสไตล์ <laughs> อันนี้พร้อมพี่น้องจ๋าเจนต้าอันนี้สไตล์ก็กินเนี่ยบำรุงผิวเนาะ ผู้ใดก็ถามว่าเป็นหยังสไตล์คือผิวดีขึ้นมันบ่นี่แหละสไตล์ก็กินยี่ห้อนี้พร้อมมาเจนต้าของธัญญาเนาะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เองเลยเป็นพรีเซนเตอร์พร้อมธัญญา <laughs> มาพี่น้องจ๋าหมูกรอบแซ่บๆ อุ้ย หมูกรอบ ขาหมูกรอบ เบิ่งสิเบิ่งความนุ่มข้างในมันความฉ่ำฉ่ำมากเลยนะนุ่มๆคือแบบอบในเตาอบ2ชั่วโมงอะ2ชั่วโมงครึ่งด้วยซ้ำไป ด้วยไฟ170องศา มันก็เลยให้เนื้อมันนุ่ม หมูส้มตำอร่อยมากเลย มื้อนี้มีหมู่มากินนำแต่ว่าเพิ่นบ่ออกกล้องค่ะ หมู่สมัยเรียนภาษานำกันพุ้นล่ะจ้าพี่น้องจ้า รู้จักกันมา 3-4 ปีละ เพิ่นเอาผักมาฝาก แซ่บๆ
ถ้าต้องทำผลิตภัณฑ์
อยู่ถึงบ่เจ้าของ
กรอบมากเลยนะ
หอมบ่
สงสารนาง จะกินอะไร
ย่านยื้อบ่ถึง ดีใจได้กินอันส้มตำฝีมือสาวใต้
อือหืออร่อยเลย
หอมแซ่บ
หอมหอม อืม อร่อย
อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อย
นี่ละ เวลาก็มานั่งเฝ้าได้เลยนี่
สงสารนาง
ที่มีก็เข้าไปเบิ่งการ์ตูนแล้ว
นางรู้นะส่งนางไปนางก็ไม่มาเลยนะ
ยังรู้จักเลยนะ ขอเพิ่ม แล้ว
ไม่ใช่นางเลย
ให้เวลากินเลย
อุตส่าห์มอง
โอ้ ลืมชงกาแฟให้จี
รสชาติใช้ได้เลย
เขาต้มน้ำร้อนมาอยู่เลย
บางคนบอกว่ากินทั้งวันได้ไหม แล้วแต่ถ้าไม่กลัวเปลือง
เนาะ
อืม
กรอบไหม เรียกขาหมูเยอรมันได้ไหมเราไม่ได้ทำแบบขาหมูเยอรมัน เราเอามาอบเลย
อืม แต่มันกรอบมากเลย
ที่กินหอมแดงไหม
อืม อร่อย
กินเราหึนถึงสมองเลยนะ หึนเด้อพี่น้องมันสด ไม่รู้บอก ผักชีอร่อยมากเลยอ่ะ มันอ่อนไหม
กล่องนี้เหรอที่เขาเอามาให้นี่ใช่ไหม
อืม
วันหลังก็อุ้ย วันหลังก็ไปเก็บนะ
มันอ่อนแล้วมันหอม
ว่า เขาไม่ค่อย ปลูกเฉยๆแต่ไม่ค่อย
อมใช่ไหม โอ้ยของชอบเขาเลยเดี๋ยวไปเก็บ <laughs> มาใส่ออมเนี่ยโอ้โหแบบ สุดยอดเลยอ่ะ
อืม
ว่า
ชอบ อร่อย
แซ่บ
อืมอร่อย
เผ็ดกินได้ไหม กรอบๆ โอ้ยจีดู
อืม
เนื้อ คนห่วยๆพี่น้องจ๋าห่อนๆอยู่เด้อ
ตั้งแต่ตัวเองลงใน ทำไอ้ ลงในเฟซก็ไม่ค่อยได้เข้าไปใน YouTube เลยนะ เพราะเฟซมันง่ายกว่า
ส่วนมากยอดวิวในเฟซเยอะกว่า แซ่บ ขนมจีนเหนียวนุ่ม กินทุกยี่ห้อขนมจีนลองเบิด <laughs> ผู้ใดก็ถามว่าเขาตากินยี่ห้อหยังเนาะว่า หลายยี่ห้อเพื่อพี่น้อง กินทุกยี่ห้อ
ไม่มีอะไรให้นะ จะเอาอะไร
แซ่บครับ นี่กับปูกันไหม เอาอย่าง
ทาแม่ไป จะให้กินอะไร
แซ่บมาก ว่า มันอร่อยนะเนี่ยมันอ่อน รดน้ำบ่อยนะเนาะ
มาช่วงนี้มันฝนด้วยมั้ง
เขาปลูกผักแป๊บเดียวหมดไม่เหลือหรอก เด็ดกินหมด
ดีแล้ว
ครับ ผ่านข้าวขนมจีนอะไรไปไหนพี่น้อง ว่า แค่ข้าวปุ้น หัว ชอบตำหุ่งแห้งพี่น้องจ๋า ก็เล่น
อร่อยส้มตำอร่อย โอ้ยเยอะ
เหมาะ แล้วก็ดุให้เบลล่าพี่น้อง
นั่งรออยู่
เอาไว้ให้เบลล่า เย็นก่อน นุ่มมากมั้ย
อืม
ว้า นุ่มๆข้างในกรอบนอกนุ่มใน แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เห็นจักบาทก่อน ซาวใส่ กินกับหมู่สนิทบ่เป็นหยังพี่น้อง บ่อายหมู่เด้น่ะ <laughs> แซ่บคักโพดโพ เบิดแล้วพี่น้องจ๋า ของขวัญเบลล่า <laughs> เบิดแล้วก็สิลาพี่ลาน้องเฮาไปแล้วเนาะจ้ะ เอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ฝากกาแฟนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ กับมาเจนต้า 26 เนาะ สนใจสั่งซื้อแนบลิงก์ข้างล่างนะคะ พี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากผอมอยากสวยคือสาวต่าย อ่ะ จัดไปพี่น้อง ถ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมา ขอให้มีความสุขหลายๆ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ๋า บ๊ายบายจ้า